การดำเนินงาน โรงเรียนคุณธรรมสพทระดับสามดาว ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดลำปาง เป็นสถานศึกษาของรัฐ ที่จัดการศึกษานอกระบบ หรือตามอัธยาศัยแก่คนพิการ ตั้งแต่แรกเกิด หรือแรกพบความพิการจนตลอดชีวิต และจัดการศึกษาอบรมแก่ผู้ดูแลคนพิการครูบุคลากรและชุมชน รวมทั้งการจัดสื่อเทคโนโลยี สิ่งอำนวยความสะดวก บริการและความช่วยเหลืออื่นใด ตลอดจนปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่กำหนดในประกาศกระทรวงศึกษาธิการพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยมีกลุ่มเป้าหมายสาธารณะ จำนวน สาม กลุ่มเป้าหมาย ได้แก่ หนึ่ง รับบริการในศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดลำปาง สอง รับบริการในหน่วยบริการและ สาม รับบริการที่บ้าน ปัจจุบันมีนักเรียนพิการรับบริการจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม คน ครู และบุคลากรทางการศึกษา จำนวน เจ็ดสิบเจ็ด คน ภายใต้การบริหารงานโดยนางสุรัญจิตวรรณนวล ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ และนางสาวจุฑามาศเครือสาร รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดลำปาง เริ่มดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมสพท ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงปัจจุบัน โดยมีการดำเนินงานดังนี้ ด้านที่หนึ่ง โรงเรียน ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดลำปาง มีการจัดบรรยากาศสภาพแวดล้อม แหล่งเรียนรู้เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรม รวมถึงมีแผนพัฒนาคุณธรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของสถานศึกษา หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพท มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่างๆอย่างต่อเนื่อง มีการสร้างเครือข่าย และการมีส่วนร่วม จนทำให้ผลการดำเนินงานของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดลำปาง มีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐเป็นที่ยอมรับ หรือยกย่องเชิดชูเกียรติจากหน่วยงานภายใน และภายนอกสถานศึกษา ด้านที่สอง ผู้บริหาร ผู้บริหารศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดลำปาง มีความรู้ความเข้าใจด้านคุณธรรม มีกระบวนการบริหารที่เป็นระบบบริหารสถานศึกษาด้วยความโปร่งใสตรวจสอบได้ และประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ได้รับการยอมรับและยกย่องเชิดชูเกียรติ และได้รับประกาศเกียรติคุณเป็นผู้บริหารศึกษาดีเด่นของแผ่นดินขั้นพื้นฐาน โครงการเครือข่ายครูดีของแผ่นดิน เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้านที่สาม ครู ครูมีการดำเนินการสร้างความรู้ความเข้าใจด้านคุณธรรม การจัดการเรียนรู้ปลูกฝังและประเมินคุณธรรม จริยธรรมนักเรียน และความสามารถในการเป็นวิทยากรคุณธรรม จนทำให้เกิดการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมและการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และครูมีความประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพทจนเป็นที่ยอมรับและยกย่องเชิดชูเกียรติจากบุคคลหน่วยงานองค์กรภายใน ด้านที่สี่ นักเรียน นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพทโดยสอดคล้องกับอัตลักษณ์ของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดลำปางคือ มารยาทดี มีพัฒนาการ โครงงานคุณธรรมนักเรียนได้เข้าร่วมโครงงานคุณธรรมตามห้องเรียนของตนเอง โดยมีครูประจำชั้นเป็นผู้ดำเนินการคือ ก่อให้เกิดพฤติกรรมที่พึงประสงค์ในสถานศึกษามากขึ้น ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และได้รับรางวัลในระดับต่างๆ เป็นผู้นำทางด้านคุณธรรม เช่นการปิดน้ำปิดไฟ เมื่อไม่ใช้งาน การถอดรองเท้าเป็นระเบียบ การรักษาความสะอาดในสถานศึกษา ทิ้งขยะให้ถูกที่ถูกถัง การสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วม ทำให้นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ในสถานศึกษาเพิ่มขึ้น โดยอยู่ที่ร้อยละหนึ่งร้อย ความสำเร็จจากการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดลำปาง เป็นสถานศึกษาต้นแบบทางวิชาการ และเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับบุคคลภายใน และภายนอก จากกระบวนการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมสพท โดยใช้แนวคิดหลักการรูปแบบและวิธีการที่หลากหลาย ให้ทุกคนได้ลงมือปฏิบัติ เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเชิงบวกในสถานศึกษา มีผู้บริหารที่ให้ความสำคัญและเป็นผู้นำ บริหารงานแบบมีส่วนร่วมเป็นแบบอย่างที่ดี อำนวยความสะดวกในการปฏิบัติงานให้กับผู้ใต้บังคับบัญชา ส่งเสริมการทำงานเป็นทีมของครูและบุคลากร ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความโปร่งใสตรวจสอบได้ มีครูที่มีการพัฒนาตนเองตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดลำปาง มาปฏิบัติหน้าที่ และเข้าสอนตรงเวลาพูดจาสุภาพจัดเตรียมสื่อวัสดุอุปกรณ์ประกอบการสอน ส่งงานที่ได้รับมอบหมายตามกำหนด ออกแบบกิจกรรมบูรณาการคุณธรรมเข้ากับกิจกรรมการเรียนรู้ และเป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักเรียน มีนักเรียนที่มีการพัฒนาตนเองด้านความสามัคคี มีความซื่อสัตย์และความมีวินัย ทำให้ผู้ปกครองเห็นความสำคัญและเป็นแบบอย่างที่ดี ให้ความร่วมมือในการดูแลนักเรียนและเข้าร่วมกิจกรรมของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดลำปางมากขึ้น มีชุมชนหน่วยงานภาครัฐ และภาคเอกชนตระหนักและเห็นความสำคัญในการพัฒนาคุณธรรมให้นักเรียนเป็นเยาวชนที่ดีของสังคม เข้ามามีส่วนร่วม สนับสนุนในด้านกำลังทรัพย์ บริจาคปัจจัยเงินทุนในการดำเนินกิจกรรมต่างๆของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดลำปาง ทำให้ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดลำปาง มีการจัดการศึกษาให้เยาวชนทุกคน มีความรู้ความสามารถเป็นคนดีคนเก่งและมีความสุข ตามวัตถุประสงค์ของโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท และดำเนินงานเพื่อสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ต่อไป การศึกษาเป็นเรื่องใหญ่และสำคัญยิ่งของมนุษย์ คนเราเมื่อเกิดมาก็ได้รับการสั่งสอนจากบิดามารดา อันเป็นความรู้เบื้องต้น เมื่อเจริญเติบใหญ่ขึ้น ก็เป็นหน้าที่ของครูและอาจารย์ สั่งสอนให้ได้รับวิชาความรู้สูง และอบรมจิตใจให้พร้อมด้วยคุณธรรม เพื่อจะได้เป็นพลเมืองที่ดีของชาติ สืบไป พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช